คอนเสิร์ตคิดถึงพ่อ สานต่องานสังคมสงเคราะห์ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยปัญหาความเดือดร้อนทั่วประเทศทุกกลุ่มเป้าหมายได้แก่เด็กสตรีคนพิการและผู้สูงอายุด้านการประกอบอาชีพการศึกษาที่อยู่อาศัยสุขภาพกายและสุขภาพจิตในด้านการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคนพิการมีการพัฒนาความรู้เพื่อเพิ่มทักษะในการประกอบอาชีพที่เหมาะสมกับคนพิการให้มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวสมทบกองทุนส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคนพิการในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อให้ความช่วยเหลือคนพิการในด้านต่างๆทั่วประเทศทั้งนี้สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้จัดคอนเสิร์ตคิดถึงพ่อในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นเพื่อหารายได้สมทบกองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชนช่วยเหลือคนพิการผู้ด้อยโอกาสและผู้ประสบปัญหาความทุกข์ยากความเดือดร้อนสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค
สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับกรรมการอำนวยการทุกท่านร่วมจิตร่วมใจจะรณรงค์หาทุนเพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือพี่น้องผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสต่างๆตามแนวคิดที่การสงเคราะห์ของสภาสังคมสงเคราะห์ที่เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับวันที่ เก้า ธันวาคมนี้นะครับสภาสังคมสงเคราะห์จัดคอนเสิร์ตคิดถึงพ่อนะครับ เพื่อให้ทุกคนนะครับได้นึกถึงพ่อพ่อหลวงของเรานะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พวกเรารัก นะครับพระองค์ท่าน ทำสาประโยชน์ ต่างๆให้กับพวกเรามากมายนะครับพระคุณนั้นหาที่สุดไม่ได้ คิดถึงพ่อต้องดูคอนเสิร์ตคิดถึงพ่อวันที่เก้าธันวาคมนี้นะครับเรามีการไลฟ์สดทั่วประเทศเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นบริจาคเรื่องถุงยังชีพก็ดีสนับสนุนเสื้อนะครับรวมไปถึงการที่สนับสนุนบริจาคทรัพย์ของท่านมาคนละเล็กละน้อยเพื่อจะได้ไปช่วยพี่น้องผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสทั่วประเทศร่วมกันครับคอนเสิร์ตคิดถึงพ่อครั้งนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงนะครับนั่นคือเรารวบรวมศิลปินลูกกตัญญูทุกค่ายนะครับมามาแสดงพลังกันครั้งนี้นำโดยพี่แอดคาราบาวเนี่ยซึ่งเป็นลูกกตัญญูของสภาสังคมเคราะห์ด้วยแล้วก็มีนุกปายค่ายสิงห์ค่ายจากแกมมี่ต่างๆนะครับมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตแกมมี่ อาร์ เอส ทู นะครับชัวร์เซิร์ชนะครับ ทีวีทุกช่องนะครับ Workpoint ช่องสามช่องเจ็ดส่งศิลปินมาร่วมแสดงกับเราเพื่อแสดงความรักความคิดถึงคุณพ่อนะครับ คิดถึงพ่อชมคอนเสิร์ตคิดถึงพ่อวันที่เก้าธันวาคมนี้และร่วมบุญร่วมใจกันนะครับ